คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ประกันสังคมคิดจำนวนปีที่ส่งสูงสุดแค่ 35 ปีเหรอคะนะครับ ไปดูคำถามจริงกันครับ ท่านนี้ถามมานะว่าสงสัยว่าไอ้ที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดสูงสุด 35 ปีนะครับ มันมาจากไหน คือ 35 เนี่ยไอ้ตัวเลข 35 มาจากจำนวนปีที่ส่ง แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าคิดกันจริงๆเลย ถ้านับจากปัจจุบัน นะครับ ปัจจุบันคน เกษียณหรือครบอายุ 55 แล้วก็อยากจะได้รับบำนาญนะครับ แล้วส่งมาเต็มแม็กเลยเนี่ยนะครับ ก็จะได้ประมาณ 23 ปีนะครับ เพราะมาจากตัวเลขของการเริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับ เก็บเงินสมทบกรณีชราภาพนะครับ จากประกันสังคม เริ่มมีการสมทบวันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นประกันสังคมจะไม่มีการเรียกเก็บนะครับ ไม่มีการเก็บเงินสมทบเข้ากรณีชราภาพ มันทำให้ ไม่มีข้อมูลในส่วนนั้นนะครับ เขาจึงเริ่มมีการนับนะครับ ตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป อย่าง 41 หรือต้นปี 42 นะครับ ตัวเลขง่ายๆ ผมก็จะเอาสมมุติเกษียณปีนี้นะ 2565 ลบ 2542 นะครับ เท่ากับ 23 ปีที่ส่งประกันสังคมมานะครับ ประมาณโดยประมาณนั้น คราวนี้ กลับมาที่คำถามที่ว่านะครับทำไมคิดจำนวนปีสูงสุดแค่ 35 ปีเหรอคะ จริงๆไม่ได้คิด สูงสุดแค่ 35 ปี แต่ข้อมูลที่ผมเวลาใช้อ้างอิงเนี่ย ผมก็จะมาเอามาจากตารางอินโฟของทางประกันสังคมนะครับ ซึ่งทางอินโฟเนี่ย เขา เลทเนี่ยเขาวางไว้ที่ 35 ปี แต่จริงๆแล้วใน ชีวิตจริงคนเราอาจจะ ส่งได้ถึง 40 ปีก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่าง ผมเริ่มส่งนะ สมมุติผมอายุ 20 ในปีนี้นะครับ ผมเริ่มส่งแล้วก็ไปกะจะเกษียณหรือหยุดส่ง 60 ปีอย่างเงี้ยนะครับ 60 นะครับ ลบ อายุ 20 นะครับ เท่ากับจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมประมาณ 40 ปี เห็นไหม และในอนาคตประกันสังคมอาจจะมีการขยายนะครับ ให้ส่งได้มากกว่า อายุ 60 ก็ได้นะครับ ก็มันก็ทำให้เราสามารถที่จะ มีจำนวนปีในการส่งประกันสังคมที่สูงขึ้น แต่โดยประมาณแล้วเนี่ย คนเรา สมมติอายุ 55 นะครับ เราเกษียณอายุ 55 ลบ 20 ปีเต็มที่เริ่มทำงาน 20 ตอนอายุ 20 นะครับ ก็ประมาณ 35 ปี นะครับ55 ลบ 20 ก็เท่ากับ 35 ปี โดยประมาณที่เราทำงานอยู่ในประกันสังคมมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ แต่แน่นอนแหละในชีวิตจริงมันอาจจะมีการว่างงาน อยู่บ้างหรือ เกษียณอายุก่อน นะครับ เกษียณอายุก่อนที่จะเป็นจริง ก่อนที่จะ ส่งประกันสังคมครบ35ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ จำนวนปีลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ ข้อมูลจากฐานที่ผมมักจะเอามาใช้เนี่ย นะครับผมก็จะวางหลักเกณฑ์เอาไว้เฉยๆมันไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะไป35ปีหมดนะครับเพราะแต่ละปีเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณนะครับด้วยฐานข้อมูลที่เป็นจริงนะครับเสมอไอ้เวลาผมอธิบายเนี่ยผมก็จะอธิบายไปรวมไปถึงในอนาคตว่าถ้าคุณส่งมาเท่านี้ถ้าคุณส่งมาเท่านี้จะได้ประมาณเท่าไหร่จากสูตรการคำนวณนะครับเพราะฉะนั้น เอาง่ายๆว่าคุณ สมทบได้เยอะสุดเท่าไหร่เขาก็คิดตามนั้นจริงๆนะครับเขาคิดตามนั้นจริงๆคุณจะทำงานเต็มที่เท่าไหร่เขาก็มีการเก็บสะสมข้อมูล record พวกนี้เอาไว้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องจำนวนปีสูงสุดแค่35ปีไม่มี limit นะครับ มันแค่ว่าข้อจำกัดในด้านอายุนะบางท่านเริ่มทำงานตอน22บางท่านอาจจะเริ่มทำงานเร็วเริ่มทำงานตอน18อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีการเก็บ สะสมนะครับจำนวนปีของประกันสังคมนะครับ ที่ มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวสามารถที่จะแอดไลน์ SSO ไทยเพื่อเข้าไปนะครับ เช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆได้เลยนะครับหน้าตาจะเป็น ประมาณนี้ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะให้หน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเพื่อ อยากจะสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมด้านไหนก็คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับสวัสดีครับ